ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Yanun Tarot นะคะ วันนี้นะคะจะมาทำคลิปแรนดอมนะคะ จะเป็นพลังงานความรักคนมีคู่และคนโสดนะคะ ของชาวราศีเมษประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ ใครที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ก็สามารถรับชมได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ทักเข้ามาได้ที่หลังไมค์เลยนะคะ จะลงรายละเอียดไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าคนมีคู่นะคะ ชาวราศีเมษนะคะ ช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ พลังงานความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎานะคะ น้ำรู้สึกว่าตัวคุณเองนะคะ ค่อนข้างที่จะมีอิสระนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะอยู่ในช่วงของการทำตัวเองให้มีความสุขนะคะ หรือว่าปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างออกจากความรู้สึกบ้างนะคะ หรือว่าเป็นการเยียวยาจิตใจตัวเอง เป็นการพาตัวเองเข้าไปสู่ความรู้สึกที่มันดีขึ้นนะคะ บางคนอาจจะเจอกับความรักที่เจ็บปวดนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะเจอกับความหงุดหงิดในความสัมพันธ์นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ดั่งใจนะคะ แฟนของคุณอาจจะทำตัวค่อนข้างที่จะไม่ตามใจคุณนะคะ หรือว่าคบกันไปแล้วมีความหงุดหงิด มีความไม่สบายใจนะคะ แต่ก็ยังคบกันอยู่ ยังมีความลังเลใจอยู่ ตัวคุณเองนะคะ เป็นคนที่รักจริงนะคะ แล้วก็รักแฟนของคุณค่อนข้างมากนะคะ มีการพูดคุย มีการติดต่ออยู่ตลอดเวลานะคะ หรือว่าตัวคุณเองค่อนข้างที่จะมองแฟนของคุณในแง่ดีนะคะ ไม่ค่อยที่จะ ว่าหรือไม่ค่อยที่จะติเตียนอะไรเขา ทั้งๆที่เขาอ่ะทำตัวไม่ค่อยดีกับคุณเท่าไหร่นะคะ ทำให้ตัวคุณเองอ่ะหงุดหงิดใจนะคะ แต่ว่าคุณก็เลือกที่จะให้อภัยหรือว่าเลือกที่จะไม่เอาเรื่องนี้มาใส่ใจนะคะ คุณเป็นคนรักจริงนะคะ แต่ก็มีความลังเลอยู่บ้างนะคะ ในบางครั้งนะคะ กับสิ่งที่เขาทำนะคะ แฟนของคุณเขาอาจจะเป็นคนที่ ดื้อหรือค่อนข้างที่จะไม่ได้ใส่ใจในความรู้สึกความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าที่ผ่านมามันมันเหนื่อยหรือว่ามันค่อนข้างที่จะตึงเกินไปนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมคุณเลยต้องการที่จะหย่อนความสัมพันธ์หรือว่าหย่อนความรู้สึกของตัวคุณเองอะค่ะ ให้มันมีความสุขมากขึ้น พยายามที่จะไม่ใส่ใจเขาหรือไม่เอาเรื่องราวต่างๆมาเป็นประเด็นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของแฟนคุณบ้างนะคะ ว่าเขารู้สึกอย่างไรนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะ จากหน้าไพ่นะคะ แฟนของคุณนะ หลังจากที่คุณและเขานะคะ น่าจะมีประเด็นกัน แต่ว่าอาจจะเป็นปัญหาที่ไม่ไม่ใหญ่มากนะคะ ตัวเขาเองอ่ะเขาอยากมาง้อคุณนะ เขากำลังจะมาง้อคุณอยู่นะคะ เขากำลังวางแผนอยู่นะคะ อยากที่จะเข้ามาพูดคุย หรืออยากที่จะปรับเคลียร์ความเข้าใจนะคะ ในเรื่องต่างๆ ที่คุณและเขานะคะ ไม่เข้าใจกันนะ คุณอาจจะปล่อยเขาเลยค่ะ หรือว่ามีพฤติกรรมที่แปลกๆไปจนทำให้เขาเนี่ยรู้สึกได้ว่าคุณแปลกไปนะคะ แล้วเขาต้องการที่จะพูดจะเคลียร์กับคุณนะคะ อยากเคลียร์ในเรื่องของความรู้สึกหรือว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ เขาอยากรู้ว่าคุณเนี่ยโกรธอะไรเขานะคะ หรือว่าเขาพยายามที่จะ ง้อคุณนะคะ แล้วก็พยายามที่จะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะไม่มี passion กันเลยนะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างที่จะจืดจางพอสมควรนะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่ห้าเหรียญขึ้นมานะคะ เขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจคุณเลย เขาอาจจะติดเพื่อน หรือออกไปกินเหล้านอกบ้านนะคะ หรือว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณนะคะ ไม่ได้ใส่ใจคุณเหมือนครั้งแรกๆที่เจอกันนะคะ ทีเนี้ยตัวเขาเองอ่ะเขาก็เหมือนกับว่าพยายามจะจบสิ่งต่างๆนะคะ ที่เขาทำไม่ดีกับคุณนะคะ เขาอยากที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆให้มันดีขึ้นนะคะ อยากจบ ความรู้สึกที่มันแย่ๆออกไปนะคะ แล้วก็อยากที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ อยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีมากกว่านี้นะคะ น้ำมองว่าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณนะคะ เขาจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันกลับมาเป็นปกติ หรือว่ากลับมามีความสุขร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์กันบ้างนะคะ ว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษเนี่ย ในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ย คนที่มีประเด็นมีปัญหากันอยู่นะคะ กับแฟนนะ คุณจะสามารถคืนดีกันหรือว่ามันจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีไหมนะคะ จากหน้าไพ่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะต้อง มีความอดทนค่อนข้างมากเลยนะคะ หรือสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาเป็นประเด็นกันเนี่ย คุณทั้งคู่อะค่ะ จะต้องอดทนนะคะ แล้วก็ทบทวนในเรื่องของความรู้สึก ทบทวนในเรื่องของปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็พยายามเข้าหากันมากขึ้นนะคะ พยายามที่จะ เคลียร์กันให้มันมากขึ้นนะคะ แล้วความสัมพันธ์เนี่ยมันจะดีขึ้นค่ะ มันจะมีการกลับมาทุ่มเทกันเหมือนเดิม มันจะมีความรักที่มั่นคงต่อกันเหมือนเดิมค่ะ มันจะมีความหลงไหล มีความผูกพัน แล้วก็คุณทั้งคู่เนี่ยจะสามารถปรับจูนกันได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ต้องอดทนนะคะ ต้องใช้ระยะเวลานะ เพราะว่าบางคนอาจจะคบกันมานานแล้วนะคะ หรือว่า หลายปีมากแล้วนะคะ จน บางครั้งอ่ะความสัมพันธ์มันค่อนข้างที่จะ toxic แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีประเด็นหรือว่ามันจืดจางลงไปอะค่ะแต่ถ้าคุณอดทนนะคะแล้วก็ทบทวนกันนะคะพยายามปรับกันเข้าหากันคนละครึ่งอะ น้ำมองว่ามันมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีได้ค่ะคุณทั้งคู่ยังรักกันแล้วก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้กันเพียงแต่ว่าบางครั้งอะชอบเอาชนะกันหรือว่า แข่งแย่งชิงดีในความรู้สึกอะค่ะต่างคนต่างไม่ยอมกันอะไรประมาณนี้ค่ะเลยทำให้ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันค่อนข้างแง่งอนกันหรือว่าค่อนข้างที่จะมีประเด็นปัญหากันนะคะแต่มันมีโอกาสที่จะเริ่มต้นกันใหม่แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีได้ค่ะเพราะว่าขึ้นหนึ่งไม้เท้านะคะ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะมีโอกาสพัฒนามีโอกาสที่จะ ไปถึงความสุขที่มันดีกว่านี้ค่ะมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุขเป็นการเริ่มต้นใหม่เป็น สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตคู่ของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะในช่วงเดือนกรกฎานะก็ใครนะคะที่เป็นชาวราศีเมษคนมีคู่นะคะแล้วก็เจอกับปัญหากับแฟนนะคะ เจอกับความไม่เข้าใจกันนะคะแล้วก็ มีประเด็นกันอยู่เรื่อยๆนะคะคุณมีโอกาสที่จะปรับจูนเข้าหากันนะคะแล้วก็ปรับความเข้าใจกันแล้วก็เริ่มต้นใหม่กันได้ค่ะในช่วงเดือนกรกฎานะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมษคนมีคู่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อด้วยชาวราศีเมษคนโสดกันบ้างนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะคุณจะได้เจอเนื้อคู่ไหมนะคะจะได้เจอคนถูกใจไหมนะ ขอพลังงานของชาวราศีเมษนะคะ คนโสด ชาวราศีเมษนะคะช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ย ชาวราศีเมษคนโสดเนี่ยจะได้พบเจอกับความรักทางออนไลน์นะคะเนี่ย จะเป็นคนที่อยู่บนโลกออนไลน์หรือว่า เขาอาจจะทักคุณมานะคะโดยที่แบบไม่เคยรู้จักกันเลยนะคะหรือเขาอาจจะถูกใจคุณแล้วก็ รู้สึกว่าชอบอะค่ะ เขาจะมีการทักคุณเข้ามานะคะเนี่ยเป็นคนที่เด็กกว่าได้นะคะเป็นชาว ธาตุน้ำนะคะกรกฎมีนพิจิกได้นะคะคนคนนี้นะคะผิวขาวนะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่านิสัยดีเป็นคนร่าเริงนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีภาวะของความเป็นผู้ใหญ่นะคะถึงเขาจะเป็นเด็กอะค่ะแต่ว่า สภาวะของเขาอะในเรื่องของความคิดนะคะเขาจะค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่นะคะคนคนนี้นะคุณมีโอกาสจะได้เจอกันผ่านโลกออนไลน์นะคะบางคนนะคะถ้าเล่นแอปหาคู่อยู่ก็มีโอกาสจะได้เจอนะคะมีโอกาสจะได้เจอคนที่ ถูกตาต้องใจนะคะแล้วก็คุยกันยาวๆได้เลยนะคะ บางคนอาจจะมีการคุยกันผ่านโลกออนไลน์ก็จริงแต่ว่า คุณจะเจอแต่คนที่แบบว่าไม่ค่อยจริงใจอะค่ะไม่ค่อย เขาเรียกอะไรนะเหมือนกับ มาคุยวันครึ่งวันก็หายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าคุยคุยคุยไปแล้วก็ไม่คลิกกันไม่ไม่โอเคกันนะคะแต่ทีเนี้ยในช่วงเดือนกรกฎาคมมีโอกาสจะได้เจอนะคะจะได้จบกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยชัดเจนนะคะแล้วก็จะได้เจอกับคนที่เขาอยากจะคุยกับคุณจริงๆนะคะผ่านโลกออนไลน์นะคุณจะมีการพิจารณาในความสัมพันธ์เลยค่ะว่าเฮ้ยมันจริงเหรอคนคนนี้เขาเข้ามาคุยจริงๆเหรอเขาคุยกับเราได้นานขนาดนี้เลยเหรอบางคนอ่ะอาจจะคุยเป็นสองเดือนสามเดือนอะไรอย่างนี้ไปเลยนะคะเนี่ยมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีความสัมพันธ์ที่ดีๆเกิดขึ้นนะคะกับชาวราศีเมษนะคนโสดนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเขาบ้างนะคะว่าคนคนนี้เขาจะเป็นลักษณะแบบไหนเป็นคนแบบไหนนะคะหรือว่าเป็นคน ที่สามารถเข้ากับเราได้ไหมนะคะคนคนนี้จะเข้ากับเราได้ไหม คนคนนี้เป็นคนที่อบอุ่นนะคะเป็นคนที่ เหมือนกับเขาเก่งอะค่ะ เขาเป็นเขาเป็นคนที่เหมือนกับ ชอบให้ความรักกับคนอื่นนะคะแล้วก็มีความ friendly ขี้เล่นแล้วก็ลักษณะเหมือนความเจ้าชู้นิดๆนะคะแต่ว่าเขาอะถ้าเขาคบใครแล้วอะคนคนนี้เขาจะรักแล้วก็ไม่ว่าอุปสรรคมันจะเยอะแค่ไหนนะคะเขาจะฝ่าฟันค่ะเขาจะพยายามทำให้ความรักที่ เขาได้เจอเนี่ย มันไปถึงจุดมุ่งหมายหรือไปถึงอนาคต กันได้อะค่ะคนคนนี้เป็นคนที่อาจจะเป็นรักทางเลือกนะคะหรือว่าเป็นคนที่เข้ามาให้คุณได้เลือกนะคะแต่ว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีเป็นมีความเป็นพ่อมีความเป็นแม่นะคะมีความอบอุ่นให้กับคุณนะคะถ้าคุณได้เจอเขานะจะเป็นความรู้สึกที่มันอบอุ่นนะคะแล้วก็เขาอ่ะจะพูดคุยกับคุณอยู่ตลอดนะคะแล้วก็จะไม่หายเหมือนคนก่อนๆนะคะเขาจะคุยกับคุณเขาจะพยายามเข้าหาคุณนะคะหรือว่าเขาก็จะพยายามชวนคุณคุยอะไรประมาณนี้นะคะมีโอกาสได้นัดเจอกันด้วยนะคะเราก็มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีนะ น้ำมองว่าคนคนนี้โอเคนะแต่อาจจะยังไม่ใช่เนื้อคู่ของคุณนะคะอาจจะต้องดูดูกันไปเรื่อยๆก่อนนะคะแต่ว่าการพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยมันจะไปในทิศทางที่ดีพอสมควรเลยอะค่ะจะไม่เหมือนคนก่อนๆที่คุณคุยอะนะคะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถ สานต่อกันได้ไปถึงอนาคตนะคะเพราะว่ามันขึ้นไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นมานะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาคนคนนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรนะ ถ้าคุณได้เจอกันน่ะ คุณจะหลงไหลกันนะ บางคนอาจจะมีครอบครัวมาก่อนแล้วด้วยซ้ำนะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ แต่มีอายุที่น้อยกว่าคุณนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นทหารตำรวจได้นะคะ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับการเดินทางการท่องเที่ยวเป็นไกด์นะคะ หรือว่าเป็น ขับรถเป็นเซลล์อะไรต่างๆได้หมดเลยนะคะ เกี่ยวกับการเดินทางอยู่ทั้งต่างประเทศหรือในประเทศได้นะคะ เขากับคุณเนี่ยถ้าเจอกันนะจะลุ่มหลงกันมากเลย เวลาคุยกันจะจะรู้สึกว่าแบบคลิกกันมากอะค่ะ รู้สึกรู้สึกหลงไหลกันมากอะค่ะ อย่าเพิ่ง ตัดสินใจด่วนสรุปนะคะ ก็ค่อยๆคุยกันนะคะ เพราะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ยมันดีอยู่แล้ว ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นรักแท้ได้นะ มีโอกาสที่จะ ลงทุนลงแรงลงใจกันไปได้อะค่ะ แล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีได้ค่ะ คุณจะมีโอกาสได้เจอกันแหละ แต่ว่าการเจอกันของคุณน่ะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะคะ ไม่อยากให้เร่งรีบ ไม่อยากให้รีบร้อนในความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าในไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมันก็ยังมีเดวิลขึ้นมาค่ะ มันเป็นความลุ่มหลง มันเป็นในเรื่องของ สิบแปด บวกด้วย มันมันเป็นทิศทางที่ดีก็จริงอะค่ะ แต่ถ้าเราเร็วเกินไปมันอาจจะ จบเร็วก็ได้ค่ะ ก็พยายามรักษา ระยะห่างหรือว่ารักษาความสัมพันธ์อย่าเพิ่งเอาใจลงไปเล่นมากจนเกินไปค่ะไพ่แนะนำให้คุณค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ค่ะ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ เพราะว่าถ้ารีบร้อนความสัมพันธ์มันอาจจะ อ่าไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณไปเรื่อยๆ ศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆเนี่ย คุณจะรู้นิสัยของกันและกันค่ะ แล้วก็จะปรับจูนเข้าหากัน แล้วก็สามารถสร้างครอบครัวสร้างอนาคตร่วมกันได้ค่ะ ก็ใครที่รอเจอคนดีๆอยู่นะคะ มีโอกาสจะได้เจอนะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมษคนโสดนะคะ ฝากทุกคนนะคะ กดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องยานันด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Yanun Tarot นะคะ สวัสดีค่ะ